วันนี้เป็นวันพระเราต้องจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยหน่อย เจ้ามาได้จังหวะพอดีข้าฝากซื้อธูปที่เซเว่นปากซอยหน่อยนะ
เจ้าคนที่นั่งหัวโดอยู่ตรงนั้นน่ะจงบอกข้ามา เมทัลเกียร์อยู่ที่ไหน
มึงคิดว่าหน้ากูเหมือนบิ๊กบอสมากเลย ตัวมึงเนี่ยเหมือนไรเดนมากกว่ากูอีก
ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นใครฮานโซโล
ไอ้นั่นมันโดนแทงตายไปแล้ว
และข้ารู้ว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อตามหาลุคสกายวอล์กเกอร์
นี่ยังไม่เลิกเล่นอีก นี่นะยิงธนูโค้งเป็น wanted เลยเอามา
ทึบนั้นกูหลบแบบดิจิตอลข้าไม่ชอบทรายมันร่วนหยาบทำให้ผิวหนังแสบ
เจ้าถูกกำหนดให้ทำลายซิดไม่ใช่เข้าร่วม
เฮ้ยปองเปงปองเปงปองเปง พระเจ้าเป็นไงกูก่อทอน แวบกูออกมีดบิงด้วย ข้ารู้ว่าเจ้าคอยพร่ำบอกตัวเองว่าท่าไม้ตายของเจ้าใช้แล้วว่าวตลอด
นี่
แถมยังตะโกนชื่อท่าสะเท่ยังกระหลุดมาจากการ์ตูนญี่ปุ่น ริวกาวะกะดะ คูเรา
มึงไม่รู้ตัวหรือไงว่ามึงอะตะโกนชื่อท่าดังกว่ากูอีก พอตะโกนเสร็จมึงก็โดนยิงตายหาไม่ได้ฟันใครสักกระสบ
ทำไมเอาเรื่องจริงมาพูดเฮ้ยซัว
นี่ เฮ้ยนี่นะโชเนะทับเขาให้เอาไม่โดนนี่นะอีกทีเฮ้ยเอาเฮ้ย นี่นะนี่ โอ้นี่ทีบเลย นี่ยังจะซ้ำอีกนี่จะหล่นแล้ว
ชื่อท่าเก่าน่ะมันจำยากกูขอแนะนำให้มึงเปลี่ยนไหม ผู้เล่นเขาจะได้จำง่ายๆไม่ต้องมานั่งดำน้ำ
นี่มึงนะไม่รู้อะไรเอาซะเลยนะ ว่าชื่อท่านะกูเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้ว นี่ไงเดี๋ยวโชว์ให้ดู ยิงสอนนัดเดียวได้มังกรสองตัว
มึงเปลี่ยนได้งั้นกูก็เปลี่ยนบ้าง ตวัดดาบสองครั้งได้มังกรเป็นพวกหมดเลย
อ้าวเฮ้ย
ตกใจเลยดิ
ชิบหายโอ้ยเอา เฮ้ยโอ้โห มันเยอะกว่าเว้ย นี่กูนึกว่าชื่อท่าใหม่กูเนี่ยเสียวแล้วนะ ของมึงนี่เสียวกว่ากูเยอะเลย
แพ้แล้วพานนี่หว่า
ไม่เอามีดทุบหัวกูให้ตายไปซะเลยเหรอ
มึงบ้าปะเนี่ยใครเขาเอามีดทุบหัวกันมีดเขาเอาไว้ยิงเว้ยไม่ ข้ามีเรื่องสำคัญที่อยากจะบอกเจ้า ฮันโซ ข้า คือพ่อของเจ้า
ไม่ มันไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้ เกนจิ
หลังจากที่ชะตาฟ้าลิขิตให้พ่อลูกได้พบหน้ากันอีกครั้ง เกนจิก็ได้มุ่งหน้าไปที่สุสุรัน เพื่อรวมสุสุรันให้เป็นหนึ่ง จากนั้นพวกเขาก็ได้ออกทะเลมุ่งหน้าสู่แกรนด์ไลน์เพื่อตามหาลูกแก้วมังกรทั้ง7ลูก และใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะต้องเป็นโฮคาเงะให้ได้เลยคาถาแย่งเงาพันล่างปุ้งปุ้ง
แล้วมึงล้มเซริสาวะได้หรือยังนะ
เซริซาวะน่ะช่างแม่งก่อน ตอนนี้กูจะไปกระทืบรินดาแมน สนใจมาช่วยกันหน่อยไหมนักล่าโจรสลัด
กูชื่อฮันโซไม่ใช่โซโล
โลกได้เปลี่ยนไปอีกครั้งโซโล
ยังอีก
ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเลือกฝ่ายกูทีมไอรอนแมน
หนังมันฉายไปตั้งนานแล้วนี่หว่า นี่ ไอรอนแมนมันก็มีดีแค่ใส่เกราะถอดเกราะมันก็กากแล้ว มึงมันโง่เขลาที่ไปอยู่ทีมนั้นน่ะ
บางทีกูอาจจะโง่เขลาอย่างที่มึงว่าก็ได้ที่เลือกทีมไอรอนแมน แต่มึงรู้ไหม ไอรอนแมนน่ะโคตรรวย
อ้าวไอ้ขี้งก ถึงมันจะรวย มันก็ไม่เคยให้เงินกูสักบาท แล้วก็ช่วงนี้นะอย่าลืมไปดูวอลคราฟกันด้วยนะ จะบอกว่าตอนจบนะพระเอกมัน
มากกว่านาฬิกา อภิมหาอลังการสงครามฮีโร่ทะลวงสวรรค์สถานจักรวาลถล่มปฐพี